นี้เป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะลูกค้า ผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะคะ พี่งานสวยมากๆค่ะ งานเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็ซิปรูดได้จริงนะ แต่งมุกแบบนี้ค่ะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ ลูกค้างานเป็นของสาวอวบค่ะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะ กระเป๋าลึกค่ะ พี่ตัวนี้นะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ลูกค้า พิมพ์ลายให้อย่างดีผ้ายืดวูลเวฟผ้าใส่สบายมากๆ ลูกค้าไม่มีซับในนะคะ อกก่อนยืด สี่สิบแปด ลูกค้ายืดสุด ห้าสิบสอง นะคะ พี่ความยาวที่ สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ พี่เป็นเดรสยาวนะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ พี่รุ่นนี้จะให้พี่แค่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทพอเอาไปแค่ สองสองเก้า นะคะ พี่งานสวยมากๆค่ะ ลูกค้าสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ ลูกค้าเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่อาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะลูกค้าขึ้นอยู่กับแสงแล้วก็คุณภาพกล้องของลูกค้าด้วยนะคะ ขอคนรับได้และคนเข้าใจนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูนะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีขาวนะลูกค้าลายดอกจะเป็นสีออกส้มๆครีมๆแบบนี้นะคะ พี่งานสวยมากๆค่ะ ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่พื้นจะเป็นสีดำนะลายดอกจะเป็นส้มๆครีมๆแบบนี้นะคะ พี่สวยมากๆนะ เอาไปแค่สองสองเก้าค่ะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวนะพี่ผ้ายืดวูลเวฟผ้าใส่สบายมากๆค่ะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ สีนี้ลูกค้าเป็นสีดำนะลูกค้าสีดำดอกสีครีมครีมส้มๆแบบนี้นะคะ พี่และสีนี้นะคะ พี่พื้นจะเป็นสีขาวนะลูกค้าดอกจะเป็นสีครีมครีมส้มๆนะสวยมากๆค่ะพี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่จะเป็นสีชมพูนะ พื้นจะเป็นสีชมพูนะคะ พี่แล้วก็ดอกจะเป็นสีเนี่ยลูกค้าครีมครีมส้มๆสวยมากๆค่ะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะนี่เป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะลูกค้าผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะคะ พี่งานสวยมากๆค่ะ งานเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็ซิปรูดได้จริงนะ แต่งมุกแบบนี้ค่ะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ ลูกค้างานเป็นของสาวอวบค่ะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะ กระเป๋าลึกค่ะ พี่ตัวนี้นะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ลูกค้า พิมพ์ลายให้อย่างดีผ้ายืดวูลเวฟผ้าใส่สบายมากๆ ลูกค้าไม่มีซับในนะคะ อกก่อนยืด สี่สิบแปด ลูกค้ายืดสุด ห้าสิบสอง นะคะ พี่ความยาวที่ สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ พี่เป็นเดรสยาวนะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ พี่รุ่นนี้จะให้พี่แค่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทพอเอาไปแค่ สองสองเก้า นะคะ พี่งานสวยมากๆค่ะ ลูกค้าสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ ลูกค้าเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่อาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะลูกค้าขึ้นอยู่กับแสงแล้วก็คุณภาพกล้องของลูกค้าด้วยนะคะ ขอคนรับได้และคนเข้าใจนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูนะคะ พี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีขาวนะลูกค้าลายดอกจะเป็นสีออกส้มๆครีมๆแบบนี้นะคะพี่งานสวยมากๆค่ะให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่สีนี้นะคะพี่พื้นจะเป็นสีดำนะลายดอกจะเป็นส้มๆครีมๆแบบนี้นะคะพี่สวยมากๆนะเอาไปแค่สองสองเก้าค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวนะพี่ผ้ายืดวูลเวฟผ้าใส่สบายมากๆค่ะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่ สีนี้ลูกค้าเป็นสีดำนะลูกค้าสีดำดอกสีครีมครีมส้มๆแบบนี้นะคะพี่ และสีนี้นะคะพี่พื้นจะเป็นสีขาวนะลูกค้าดอกจะเป็นสีครีมครีมส้มๆนะสวยมากๆค่ะพี่ และสีสุดท้ายนะคะพี่จะเป็นสีชมพูนะพื้นจะเป็นสีชมพูนะคะพี่แล้วก็ดอกจะเป็นสีเนี่ยลูกค้าครีมครีมส้มๆสวยมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะ